ใครที่เพิ่งซื้อ iPhone มาใหม่นะคะ แล้วต้องการให้ที่หน้าจอของเรามีปุ่มโฮมแบบนี้ เอาไว้ใช้งานบนหน้าจอ หรือว่าใครที่ใช้งานอยู่ดีๆนะคะ ปุ่มโฮมเกิดหายไป แล้วเราต้องการกู้ปุ่มโฮมแบบนี้ขึ้นมาไว้บนหน้าจอใหม่นะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะบอกวิธีค่ะ วิธีการก็ให้กดเข้าไปตรงคำว่าการตั้งค่า จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนหาคำว่าการช่วยการเข้าถึงจะอยู่ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วที่ตรงด้านล่างจะมีคำว่าสัมผัส กดคำว่าสัมผัสค่ะ ด้านบนจะมีคำว่า assistivetouch นะคะ ตอนนี้ถูกปิดอยู่ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงนี้ทีนึงนะคะ นี่ให้เราเลื่อนเปิดปุ่ม assistivetouch ที่เป็นสีเขียวแบบในคลิปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าปุ่ม Home มาแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากดออกไปดูที่หน้าจอเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถมีปุ่ม Home เอาไว้ใช้งานที่หน้าจอของ iPhone ของเราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเอาปุ่มโฮมออกไปจากหน้าจอ เราก็เลื่อนปิดนะคะ ให้ปุ่มเป็นสีเทาแบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอเราปิดการใช้งาน assistivetouch นะคะ ตอนนี้ปุ่มโฮมก็หายไปจากหน้าจอมือถือของเราแล้วนะคะ คนไหนที่เพิ่งซื้อ iPhone มาใหม่ หรือว่าปุ่มโฮมหายไปต้องการกู้คืนปุ่มโฮมนะคะ ให้กดเข้าไปที่ Setting เลือกการช่วยการเข้าถึง กดคำว่าสัมผัส แล้วก็กดคำว่า assistivetouch นะคะ กดเปิดการใช้งาน assistivetouch แค่นี้นะคะ ปุ่มโฮมก็จะปรากฏบนหน้าจอ iPhone ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ใช้งานอยู่ดีๆ แล้วปุ่มโฮมหาย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งซื้อเครื่อง iPhone มาใหม่ แล้วต้องการตั้งค่าให้มีปุ่มโฮมบนหน้าจอ ก็สามารถทำตามวิธีแบบในคลิปได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ